ฮะ
Moet ik hem vasthouden?
ยา
Oh ja, dan moet je het zeggen.
อ้าวค่ะ เช็คอินนะคะ วัน
Daar. Daar.
เชาเออฉุยฟงค่ะ ฉุยฟงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชิตาชาแนลเอาเออใหม่ไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชิตาชา
Ik kan niks zien.
แนลนะคะ วันนี้เราเช็คอินที่ฉุยฟงค่ะนะคะ ไร่ชานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนค่ะพี่น้อง ไปเบิ้งข้างบนว่ามันเป็นจังไดเทียสิหาเจอมุเจ้าคิดเบิ้งโลด เดี๋ยวข่อยก็ยังบ่ทันได้ไปวัดร่องขุ่นอยู่นะคะ ฉุยฟงค่ะ สวยงามพระรามเก้าค่ะ
Daar. Ik kan niks zien. Ik kan niks zien. Welk knopje? Ik kan niks zien.
อ่าเคนนิ ชินฮะน่ะนะอ่ะเคนนิชินน่ะนะเอาเอาเอานะคะ
Ja, ja, ik kan niks zien. Met die zon. Ik kan niks zien met die zon. Zit het uh,
เออ
scherp.
สวยงามค่ะพี่น้อง ฉุยฟงค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ เจอกันข้างบนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชีตาชาแนลนี่นนะคะริชาร์ดเกียร์กำลังแสดง อ่า แสดงอะไรนะคะทุกท่านมิวสิกวิดีโอค่ะ ไร่ชาฉุยผงค่ะ อ่า ฉุยฟงค่ะ ขอโทษค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ทำตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โอ้ นานแล้วเนี่ย โอเค มิวสิกวิดีโอ ซูเปอร์สตาร์ ริชาร์ดเกียร์ค่ะ นะคะ สวยงามพระรามเก้าค่ะ เราจะเดินไปข้างล่างค่ะ ไปถ่ายค่ะ คนมาเยอะมากเลย คนมาเยอะมาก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 
Volgende plek daar.
ฮะ
Voor de volgende plek.
วะ
Volgende plek. Ja, daar, volgende plek.
ย่า
Ja, dat zeg ik.
We can allow
Ja, dat zeg ik. Volgende plek.
ป้า you make for my นี่ movie
Ja, jij doet, jij doet. Ik kan, nee, ja, ik kan hier niet filmen.
นี่ไง
Jij moet filmen daar. Hier. Ik film hier, sta hier.
Kijk eens, hoe mooi.
คือเขาก็มีกฎระเบียบนะคะ จอดรถข้างทางก็ไม่ได้ค่ะ ข้างคือมันกีดขวางจราจรแล้วก็ห้ามกินห้ามดื่ม แล้วก็ทิ้งขยะตรงนั้นนะถ้าฝืนปรับสองพันเลยค่ะ ปรับหนักอยู่เด้ มาดูไร่ชากันค่ะ อยากเป็นสาว ทำไร่ชาน้อยคงจะมีความสุขดีค่ะ นี่คือชาค่ะพี่น้อง นะคะชา ชาเขียวเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย สวยงามค่ะ ถึงไม่ถึงไร่ชาฉุยฟงค่ะ สวยงามพระรามเก้าค่ะ เดี๋ยวไปตรงคาเฟ่หนึ่งคาเฟ่สอง อันนี้คาเฟ่สามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินไอศกรีม ชา สวยงามค่ะพี่น้อง สวยมากค่ะ ไร่ชาค่ะ เดี๋ยวพามากินไอติมชานะคะทุกท่าน ไอศครีม ไอศครีมชา โอ้มี มีเตด้วย ชา นะโอ้ย ไปเฮียเฟิร์ส
Ja, klopt. Ja, hier, oh, hier is ijs. Oh, ijs.
ยา
Oh, it's too ahead of a time.
Yeah, it's just like
It wouldn't make sense now. No one would get it.
ทุกท่านสวยมาก สวยมาก สวยมาก สวยมากเลย โอ้ยอยากมีบ้านแบบนี้เลยอะฝันอยากมีบ้านแบบนี้อะ นะฝันอยากมีบ้านแบบนี้ มีบ้านอยู่บนดอยนะคะ แล้วก็ปลูกแล้วก็มีคาเฟ่อยากมีบ้านแบบนี้เลยอ่ะ สวยงามพระรามเก้าค่ะ วันหนึ่งเขาคงรวยค่ะพี่น้องเนาะคือสิรวยคักรวยแน่แหละเอาแต่เงินอย่างเดียวค่ะนะคะคอยเจอกันด้วยค่ะพี่น้องกินไปกินชากัน
กลับมารับนะคะ
ค่ะ รอรับตัวนี้ใช่ไหมคะ หรือยังไง
ไปไปดูก่อนก็ได้ค่ะ
หรือไปก่อนก็ได้ใช่ไหมอ่าโอ้โห ดูสิพี่พี่น้องพี่น้องดูดูดูทำไมมันสวยงามอย่างนี้อ่ะเขาทำสะอาดด้วยน่ากินด้วยฮะฮะ ซิดดาเอาได้
Ja, hier daar veel de tafel zitten.
เฮียเฮียโอเค
Daar is, daar, daar is.
มาค่ะ ของแซ่บของแซ่บของแซ่บ <laughs> โอเคค่ะ ทุกท่านมันสุดยอดเลยนะนั่นนะกินโดยไม่ห่วงเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ชาไหมชาไหมชาไหมชา ฉุยฟง ชา ฉุย ฉุยฟง
Klaar?
โอเคเอาไปค่ะ นี่ตุน
Jawel, dat mag. Het is gewoon oude vuile was.
เออ ก็ขี้ดื้อ จริงๆค่ะเช็คอินที่เชียงรายนะคะทุกท่านโรงแรมหรูมาก
Dat maakt niks uit. Dat mag.
สวยมาก เดี๋ยวไปเดินไนท์บาซ่าก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเดินในตัวเมืองก่อนค่ะ ไปเดินเซ็นทรัมก่อน เซ็นทรัมก่อน เซ็นทรัม